ท่านผู้ฟังเคยคิดไหมคะว่าความรักจากคนแปลกหน้าจะสามารถเปลี่ยนชีวิตใครสักคนได้จริงหรือเปล่านะคะ และในทางกลับกัน คนเพียงคนเดียวจะสามารถกลายเป็นแสงสว่างเล็กๆในชีวิตของใครหลายคนได้มากแค่ไหน สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่อง Storytime ค่ะ วันนี้นะคะแอดก็จะพาท่านผู้ฟังไปฟังเรื่องราวของการเดินทางไปพบแฟนคลับของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่ไม่ได้มองแฟนคลับเป็นแค่ผู้ชม แต่เป็นคนสำคัญในชีวิตของเธอ เธอคนนั้นเนี่ยก็คือหลิงหลิงคองค่ะสำหรับเรื่องราววันนี้ที่จะหยิบเอามาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะ เป็นเรื่องราวที่มีการแชร์ต่อกันบน TikTok นะคะ กับภาพของนักแสดงสาวชาวไทยอย่างหลิงหลิงสิริลักษณ์คอง หรือLingLing Kong นักแสดงลูกครึ่งไทยฮ่องกง ที่ถือว่าเป็นนักแสดงที่มาแรงอีกคนหนึ่งของวงการบันเทิงไทยที่ตอนนี้เนี่ยก็โด่งดังไปทั่วเอเชียค่ะ มีแฟนคลับจำนวนมากนะคะ ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่ปีก่อน ชื่อของหลิงหลิงคองก็อาจจะยังเป็นเพียงนักแสดงคนหนึ่งนะคะ ที่ค่อยๆเติบโตในวงการบันเทิง แต่เมื่อผลงานของเธอเนี่ยโดยเฉพาะซีรีส์แนว GL เริ่มได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เติบโตควบคู่ไปกับชื่อเสียงเนี่ยก็คือแฟนคลับค่ะที่ไม่ใช่แค่ในประเทศไทย แต่กระจายไปทั่วเอเชีย และไกลกว่านั้น นั่นทำให้คำว่าไปพบแฟนคลับไม่ใช่แค่การเดินทางตามตารางงานนะคะ แต่ว่ามันกลายเป็นการเดินทางของหัวใจ หลายคนอาจจะเคยเห็นภาพสนามบินนะคะ ที่เต็มไปด้วยแฟนคลับถือป้ายชื่อของขวัญเล็กๆ และสายตาที่เต็มไปด้วยความหวังนะคะ บางคนเดินทางข้ามจังหวัด บางคนข้ามประเทศ บางคนต้องลางาน บางคนเก็บเงินอยู่นานนะคะ เพียงเพื่อหวังว่าขอให้ได้เจอตัวจริงสักครั้งเนี่ยก็ยังดี และสิ่งที่แฟนคลับพูดเหมือนกันเนี่ยก็คือทุกครั้งที่หลิงหลิงปรากฏตัว เธอจะไม่ได้รีบเดินผ่านแต่พยายามมองนะคะ พยายามยิ้ม เหมือนอยากจะบอกว่าฉันเห็นคุณนะขอบคุณที่มา แฟนคลับหลายคนนะคะเล่าว่าของขวัญที่เตรียมมาเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่ บางครั้งก็อาจจะไม่ใช่ของขวัญ บางครั้งเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่ของที่มีราคาแพง แต่ว่าเป็นของที่ทำมือนะคะ อย่างเช่นพวกการ์ดจดหมายหรือของเล็กๆที่ใส่ใจรายละเอียดนะคะ และทุกครั้งที่หลิงหลิงรับของเหล่านั้นเนี่ย เธอก็จะรับด้วยสองมือ อ่านชื่อมองหน้าแล้วกล่าวขอบคุณอย่างจริงใจนะคะ บางคนบอกว่าแค่เธอจับของขวัญของเราเนี่ย เราก็รู้สึกว่าความตั้งใจของเรามีค่าแล้ว ก็ยังมีอีกหลายเหตุการณ์นะคะ ที่กลายเป็นเรื่องเล่าต่อกันในหมู่ของแฟนคลับ อย่างเช่นแฟนคลับคนหนึ่งของเธอเนี่ยบอกว่า เดินทางมาจากอีกประเทศใช้เงินเก็บทั้งหมดเพียงเพื่อมาพบเธอไม่กี่นาที หรือบางคนอาจจะเล่าว่าซีรีส์ของเธอเนี่ยช่วยพยุงใจในช่วงที่ชีวิตยากที่สุดหลายครั้ง ซึ่งทุกครั้งเนี่ยหลิงหลิงก็จะฟังนะคะ แล้วก็ยิ้มให้พร้อมกับคำว่าขอบคุณ แฟนคลับบอกว่าวินาทีนั้นเนี่ยนักแสดงสาวคนนี้นะคะ ไม่ได้ดูเป็นแค่นักแสดงดังเท่านั้น แต่ว่าพวกเขายังมองเห็นถึงความเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ซาบซึ้งกับความรักตรงหน้านะคะ บนเวทีแฟนมีตติ้งหลิงหลิงก็มักจะพูดในสิ่งที่คล้ายๆกัน แต่ในทุกๆครั้งเนี่ยแฟนคลับกลับรู้สึกว่ามันไม่เคยให้ความรู้สึกที่ซ้ำกันเลย เธอพูดถึงการเติบโต การเรียนรู้ และการเดินไปข้างหน้าพร้อมแฟนคลับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือไม่ว่าแฟนมิตเนี่ยจะจัดที่ประเทศไหน ภาษาไหน วัฒนธรรมใด แต่ความรู้สึกของแฟนคลับกลับเหมือนกันอย่างน่าประหลาดนะคะ หลายคนพูดคล้ายกันว่าเราไม่คิดว่าเธอเนี่ยจะจำเราได้ แต่แค่เธอมองหน้าเรา เราก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีค่าแล้ว บางคนก็บอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่เรามีความสุขที่สุดในรอบหลายปี และหลังจากงานแฟนมิตจบลงเนี่ยนะคะ แฟนคลับก็เดินออกจากฮอลล์พร้อมรอยยิ้มน้ำตาและความทรงจำนะคะ หลายคนบอกว่าสิ่งที่ได้กลับไปเนี่ยไม่ใช่แค่รูปถ่าย แต่ว่ามันคือแรงใจ ความหวังและความรู้สึกว่าเรายังมีใครสักคนที่รับรู้การมีอยู่ของเรา ดังนั้นแล้วการเดินทางไปพบกับแฟนคลับของหลิงหลิงคองเนี่ยจึงไม่ใช่แค่เรื่องของชื่อเสียงนะคะ หรือจำนวนผู้ติดตาม แต่ว่ามันคือวิธีที่เธอเลือกจะตอบรับความรักนะคะ และนั่นก็คือเหตุผลที่ทำให้การเดินทางของเธอเนี่ยกลายเป็นความทรงจำของใครหลายคน ถ้าเราย้อนมองภาพวงการบันเทิงไทยในวันนี้นะคะ เราจะเห็นว่าชื่อของคนไทยเนี่ยไม่ได้ถูกพูดถึงแค่ในประเทศไทยต่อไปเท่านั้นนะคะ นักแสดงไทย ศิลปินไทย ผลงานจากฝีมือของคนไทยกำลังเดินทางข้ามพรมแดนไปอยู่ในหัวใจของผู้คนทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นเอเชีย ยุโรป หรืออเมริกา ซีรีส์ไทย ภาพยนตร์ไทย เพลงจากศิลปินไทย กลายเป็นจุดเริ่มต้นของคำว่าประเทศไทยในสายตาของคนต่างชาติ และสิ่งที่น่าภาคภูมิใจที่สุดนะคะ ไม่ใช่แค่ความดัง แต่ว่ามันคือความสามารถ ความตั้งใจและความเป็นมนุษย์ที่คนทั่วโลกสัมผัสได้ หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องราวของนักแสดงสาวคนนี้ค่ะ ที่ชื่อว่าหลิงหลิงคอง หลิงหลิงเนี่ยก็ไม่ได้เป็นแค่ดาราที่มีแฟนคลับต่างชาตินะคะ แต่เธอ เป็นภาพแทนของคนไทยรุ่นใหม่ที่ใช้ความสามารถความจริงใจ และความอ่อนโยน สร้างสะพานเชื่อมหัวใจคนจากหลายประเทศเข้าด้วยกันนะคะ แฟนคลับจากต่างภาษาต่างวัฒนธรรม เดินทางมาเจอเธอ ไม่ใช่เพราะแค่บทบาทในซีรีส์แต่เป็นเพราะพวกเขารู้สึกว่าคนไทยคนนี้เนี่ยทำให้พวกเขารู้สึกมีค่า นั่นแหละค่ะ ก็คือสิ่งที่ทำให้วงการบันเทิงไทยในวันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เป็นที่รู้จัก แต่ว่าเป็นที่รัก และในฐานะคนไทยมันก็คือความภูมิใจเล็กๆที่ ได้เห็นนะคะว่าคนไทยคนหนึ่งสามารถยืนอยู่บนเวทีโลก พร้อมรอยยิ้มที่บอกว่าเราเองก็มีดีไม่แพ้ใครเหมือนกัน คลิปเหล่านี้เองนะคะ ก็มีผู้ที่ชมคลิปเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันเอาไว้แอดก็หยิบยกเอาความคิดเห็นบางส่วนนะคะมาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันค่ะคอมเมนต์แรกนะคะก็เข้ามาบอกว่าดีใจแทนเลยค่ะ คนเยอะมากๆ หลิงหลิงสวยน่ารักมากๆ คอมเมนต์ถัดมานะคะก็เข้ามาบอกว่ารักหลิงหลิงจัง ดีใจที่เห็นแฟนๆ หลายคนสนับสนุนเธอ คอมเมนต์ต่อมานะคะก็เข้ามาบอกว่า LingLing Kong สวยมากๆ ยิ้มหวานแล้วก็เป็นมิตรสุดๆ ส่วนคอมเมนต์นี้ค่ะเข้ามาบอกว่า ว้าว ฉันไม่เคยเห็นห้างสรรพสินค้าที่แออัดมากเท่านี้มาก่อน ต่อกันที่คอมเมนต์นี้นะคะที่เข้ามาบอกว่าฉันก็อยู่ที่นั่นด้วยตอนนั้น เธอสวยสมบูรณ์แบบมากๆในชีวิตจริง อีกคอมเมนต์นึงค่ะก็เข้ามาบอกว่าฉันไม่รู้ว่าทำไมแต่ว่าฉันเห็นเธอแล้วฉันรู้สึกดีมากๆ ขอให้มีโปรเจกต์ดีๆเยอะๆนะคะและคอมเมนต์นี้ค่ะที่เข้ามาบอกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยฉันเองก็อยากมีโอกาสได้พบเจอตัวจริงของเธอเช่นกัน นี่ก็เป็นเพียงคอมเมนต์บางส่วนนะคะ ซึ่งคอมเมนต์ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ก็คือจะเข้ามากล่าวชื่นชมนักแสดงสาวหลิงหลิงคองคนนี้นะคะ ว่าเธอเนี่ยทั้งสวยงามนะคะ แล้วก็เป็นกันเองมากๆค่ะ ก็เป็นเรื่องราวที่หยิบเอามาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันในวันนี้นะคะ และถ้าหากว่าคลิปนี้ทำให้ท่านผู้ฟังรู้สึกอบอุ่นหัวใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Storytime กันเอาไว้นะคะ เพราะเรายังมีเรื่องราวแบบนี้มาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันอีกค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ